วอลเลย์บอลชายหาดชายมีความพร้อม 100% ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจันทบุรีเป็นสนามฝึกซ้อมวอลเลย์บอลชายหาดทีมชายของจังหวัดจันทบุรีภายใต้การฝึกซ้อมของอาจารย์วิโรจน์ภูวรรณจ่าเอกอภิชาติบัวเหลืองและอาจารย์สุรพจน์ศรีอรุณโดยอาจารย์สุรพจน์กล่าวว่าสำหรับทีมวอลเลย์บอลชายหาดชายมีความพร้อม 100% ในการที่จะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งเพราะในทีมประกอบด้วยนักกีฬาทีมชาติชุด A 2 คนที่ในขณะนี้เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่สัตหีบชลบุรีและชุดเยาวชน1คนในปีนี้มีความพร้อมที่จะได้เหรียญสำหรับผลงานที่ผ่านมากีฬาแห่งชาติจังหวัดเชียงรายได้เหรียญทองและกีฬาแห่งชาติที่กาญจนบุรีตกรอบที่2โดยกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2567 ณ ชายหาดแหลมสิงห์
นะครับก็ของสำหรับวอลเลย์บอลชายหาดของเรานะครับทีมจันทบุรีนะครับมีความพร้อมค่อนข้างจะ 100% นะครับเราก็มีนักกีฬาสังกัดทีมชาติไทยเกือบทุกๆคนนะครับทั้งหมดจำนวน4คนนะครับก็มีทีมชาติชุดใหญ่2ท่านแล้วก็มีชุดเยาวชนอีก1ท่านนะครับก็มีความพร้อม 100% ก็จะให้เด็กๆน้องๆนะครับให้ทำความสามารถให้เต็มที่นะครับก็เป้าหมายก็คือน่าจะมีเหรียญรางวัลติดไม้ติดมือแน่นอนครับเมื่อปีที่ผ่านมา ตกรอบที่2ครับแต่เมื่อปีก่อนได้เหรียญทอง กีฬาแห่งชาติมาเมื่อปีก่อนที่จังหวัดเชียงรายที่คู่แข่งที่น่ากลัวก็จะน่าจะมีจังหวัดโคราชนะครับโคราชกับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งเป็นทีมชาติเช่นเดียวกันก็ฝีมือสามารถคล้ายคลึงกันนะครับก็สามารถก็ถ้าเจมก็ได้ก็อยู่ที่ว่า ชั่วโมงนั้นใครจะแน่กว่ากันแค่นั้นนะครับเริ่มแข่งวันที่ 9 นะครับถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะครับณสนามวอลเลย์บอลชายหาด แหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ